ฝังรวดเวนเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะเตดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับประจำวันที่20มกราคม2569ที่ต้องบอกเลยว่าเกมแตกเสียศูนย์ล่าสุดขมนสิ้นท่าครับฮุนเซนตายข่าวรังจีนแทบจะไม่เผาเลยรวมไปถึงยังมีเวียดนามและก็อินโดนีเซียครับที่ลังไหลออกจากสแกมเมอร์ของขมิมนเองพร้อมกับขมนก็ยังมีการออกมาโวยวายไทยเราครับที่จัดหนักจัดเต็มเปลี่ยนชื่อทั้งถนนรวมไปถึงมีการขอขมาลาโทษไทยเราด้วยว่า จะไม่ทำอีกแล้วจะไม่ยุ่งอีกแล้วกับบริเวณพื้นที่แนวชายแดน โอ้โหลายเบนตอนนี้หุนเซนยอมทุกอย่างยอมลุกประการเนื่องจากโดนกดดันอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นชาติมหาอำนาจครับหรือว่าชาติอาเซียนอื่นๆ,ๆซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ายังไว้ใจไม่ได้โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าพื้นที่แนวชายแดนเนี่ยเราต้องอัปเดตกันทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ต่างๆของเขมรหรือแม้แต่การปรับกําลังครับปรับปรุงทีมั่นต่างๆเนี่ยมันก ซึ่งล่าสุดครับขมรก็ปากอย่างทำอย่างเหมือนเดิมก็คือกัมพูชาเนี่ยยังมีการเติมทหารครับเร่งสร้างบังเกอร์อย่างต่อเนื่องเหมือนกับยังคงไม่ยอมง่ายๆนะครับเพราะดูเหมือนมีดังภาพด้วยก็คลิปออกมาครับทานขมรเนี่ยมีการขนเหล็กเส้นใหญ่เตรียมที่จะสร้างทำบังเกอร์แล้วก็ตรวจพบว่าด่านกัมพูชาครับยังเติมกําลังเข้าไปในพื้นที่แนวหน้าอย่างต่อเนื่องและก็ยังมีการขุดเจาะดินสร้างบังเกอร์เร่งสร้างถนนส่งกําลังบํารุงโดยเริ่มต้นกันที่แนวหน้าก่อนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยการส่งกําลังพลครับ ก็เหมือนจะขึ้นไปแทนประจําการชุดเดิมพร้อมมีการเดินลาดตะเวนครับพร้อมกับอาวุธประจํากายแล้วก็ขนสเสบียงทั้งหม้อหุงข้าวเข้าสารที่แบกไว้เต็มบาซึ่งก็ยังรวมถึงมีการนํารถบรรทุกเนี่ยเข้ามาซ่อมแซมสร้างถนนด้วยนะครับในบริเวณใต้สะพานใจจุมเนี้ยหลังจากที่เราเนี่ยทำลายสะพานไปขเม็นก็นําดินเนี่ยมาถมกั้นทางน้ําไปเลยเพื่อที่จะใช้ให้รถวิ่งส่งกําลังบํารุงส่งสเสบียงไปโชคราวก่อน แต่ว่าฝั่งไทยเราครับก็ไม่หยุดไม่หย่อนเหมือนกันเราก็เห็นคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันเสริมกําลังแบบนี้มันมีการปรับปรุงฐานที่มั่นแบบแข็งแรงมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเหล็กเส้นเนี่ยคุณผู้ชมเห็นในภาพก็จะรู้นะครับว่าเหล็กเส้นใหญ่มากๆก็เลยทําให้กาาหโหมไทยเราครับได้มีการออก5มาตรการใหญ่เนี่ยรองรับก็คือ1คงกําลังทาหารในพื้นที่ดูแลไว้อย่างน้อย1ปีครับก็คือกําลังทหารที่เฝ้าบริเวณแนวเขตชายแดน2ก็คือในระหว่างนี้เนี่ยเราจะมีการเร่งสร้างรั้วถาวรพร้อมกับมีถนนลาดตระเวนเนี่ยอยู่เรีย้ขอ 3ก็คือเราจะสร้างรั้วอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับอันที่4ก็คือสร้างหมู่บ้านความมั่นคงตามแนวชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านทหารพานศึกแล้วก็เจรจาก,กับกรมอมุทยานว่าเราจะเปิดหมู่บ้านในตรงนี้ได้ไหมและก็อีกข้อหนึ่งเราจะทําเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับอย่างเช่นเนินสามาูน์ภาษาตาควายช่องอันมะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเร่งปรับพื้นที่อยู่ก็จะมีภาพออกมาเหมือนกันนะครับกับช่องอันมานะเรา,เราก็ได้วางพระพุทธรูปครับแทนเทวรูปของคอมเมนที่เราทําลายลงไปต้องเอาออกจาก แผ่นดินใดของเราครับจริงๆก็ไม่ใช่เทวรูปนะครับแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของขมนแหละที่สร้างขึ้นมาเป็นหน่วยใดหน่วยหนึ่งที่มันจะช่องกันมาเอาไว้เราก็ต้องเอานำออกไปกดแล้วพระพุทธรูปเนี่ยขึ้นมาตั้งสง,ง่าไว้แทนรวมไปถึงพื้นที่เนิน 3, สามัคคีเนี่ยก็กําลังหล่อพระพุทธรูปเช่นเดียวกันแต่อีกหนึ่งจุดครับที่ต้องพูดถึงกันเลยก็คือบ้านหนองจานล่าสุดครับเรื่องใหญ่เนี่ยที่ทาขมิโวยวายออกมาก็คือฝั่งของไทยเรามีการตั้งชื่อสามแยกใหม่ก็เป็นชื่อสามแยกเอี่ยมสะอาดครับเพื่อที่น ให้แกจ่าสิบเอกพรจักเอี่มสะอาดที่สละชีวิตเป็นรายแรกในสมรภูมิบ้านหนองจานซึ่งก็เป็นสามแยกที่มีความหมายเลยทางพี่น้องจ้าไดเราเนี่ยก็มีเจตนาครับเพื่อรำลึกความกล้าหาญและก็ความเสียสละของการปฏิบัติหน้าที่ในจุดวิทยาศาสาตร์บ้านหนองจานที่ยากเหลือเกินที่เราจะยึดคืนกลับมาได้เนี่ยโอ้โหในรอบ4050ปีกันเลยนี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดบริเวณแนวชายแดนของไทยเราครับแต่ยังมีอีกเรื่องหนึง่ง เกี่ยวกับหุนเซนแบบจังๆก็คือมีรายงานออกมานะครับเป็นรายงานแบบสะพัดเลยนะว่าขณะนี้ครับมีความพยายามจากฝั่งของขมรนเองในการส่งสัญญาณมายังผู้ใหญ่ในกองทัพของฝ่ายไทยเราซึ่งจะผ่านทางพลเอกเตียบันครับอดีตรองนายกและก็รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของฝั่งขมรเองซึ่งก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางกองทัพไทยเรามาอย่างยาวนานเหมือนกันแล้วการส่งสารครั้งนี้เนี่ยก็มีความหมายบอกว่า ให้เชื่อใจของเขมรนะครับว่าจะไม่ทําอีกแล้วจะยึดตามที่ตกลงเจราจากันไว้อันนี้คือําพูดของฮงเซนที่ส่งผ่านมายัางเตียบันนะครับซึ่งถามว่าเราเชื่อไหมตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงของไทยเราเนี่ยก็ได้ตรวจสอบยืนยันแล้วว่า เป็นเสียงของพลเอกเตียบันตัวจริงไม่ใช่การใช้ AI เรียนแบบเสียงแต่อย่างใดครับแต่เราก็ไม่มีการไว้ใจนะแม้ว่าขเมนจะมีการส่งสัญญาณเชิงบวกก็ตามเราเนี่ยก็ยังคงมีท่าทีนะแบ่งรับแบ่งสู้ก็คือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะฮุนเซนเนี่ยอาจจะใช้ช่องทางนี้ครับลดความหวาดระแวงของไทยเราก็ได้เนื่องจากตอนนี้ไทยเราก็จัดหนักเหมือนกันนะครับมีการเตรียมพร้อมรับมือหากเกิดการบัทะรอบที่3แล้วทีมันของเราเนี่ยแข็งแรงกว่าเดิมมากเพราะมันมีบังเกอร์ของขเมศที่แข็งแรงอยู่แล้วมีคูเลตที่ขเมศขุดเอาไว้อยู่แล้ว ซึ่งถึงแม้ว่าคําพูดของคุณเซนจะดูอ่อนลงก็ตามครับแต่ว่าในทางปฏิบัติอย่างที่ผมรายงานไปยังคงเร่งสร้างบังเกอร์อยังคงผัดเปลี่ยนกาลังลาดตระเวนแบบเข้มงวดเหมือนเดิมหรือแม้แต่ในทางการทูตแล้วก็ทางการข่าวสารเนี่ยคุณเซนก็ยังใช้เหมือนเดิมไม่มีการลดทอนลงแต่อย่างใดแต่ปากก็มาบอกว่าจะไม่ทําอีกแล้วยอมแล้วจะยึดตามเจรจาที่ตกลงกันไว้แบบนี้ก็ ไม่น่าเชื่อและก็อาจจะไม่มีใครเชื่อก็ได้กับขมิญซึ่งก็เหมือนเป็นการสอดคล้องกันนะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าชาติอาเซียนล้อมขมิญไว้หมด เพราะล่าสุดเนี่ยทางฝั่งจีนเองครับก็ออกโรงเตือนกัมบูชานะว่าพลเมืองของพวกเขาเนี่ยสูญหายเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์และก็อาจจะก,กระทบกับสัมพันธ์ของทั้งสองชาติก็ได้เพราะรายงานล่าสุดออกมาครับสถานทูตจีนในกัมบูชาเนี่ยออกเผยแพร่แถลงการผ่านวีแชทเลยว่ามีชาวจีนจํานวนหนึ่งครับซึ่งถูกล่อลวงไปยังแหล่งต้มตุ๋นทางไซเบอร์และก็หายตัวไปโดยถือเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของ,ของเขมรกับจีนเป็นอย่างมากและก็มีการเรียกร้องให้กัมบูชาครับเพิ่มความเข้มงวดในการปราบปรามุตสาหกรรม ผิดกฎหมายดังกล่าวซึ่งก็มีข้อมูลจากสหประชาชาติหรือว่า UN เครับระบุว่าตัวเลขจากการจ้างงานในอุตสาหกรรมผิดกฎหมายนี้เนี่ยมีอย่างน้อย1 0 0 0 0แนคนเลยครับซึ่งกลุ่มเดิมก็คือกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติเน้นเป้าหมายไปที่กลุ่ม คนจีนเป็นหลักเลยโดยสารนการณตอนนี้นะครับชาวจีนหลายสิบคนเนี่ยก็มีการรวมตัวกันอยู่หน้าสถานทูตจีนในกรุงพนมเปญแล้วก็ต่อแถวยาวเลยครับเพื่อรอความช่วยเหลือในการเดินทางกลับบ้านหลังจากนิคมสแกมเมอร์เนี่ยโอ้โหปิดตัวหลายแห่งเลยนะเพราะว่าเหมือนเขาจะกดดันฮุนเซนด้วยแล้วเหตุการณ์ที่คล้ายกันหนักกว่านั้นครับก็คือสถานทูตอินโดนีเซียในเขมรนเองตอนนี้ครับชาวอินโดนีเซียจํานวนมากเนี่ยก็ยืนรอหน้าสถานทูตเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะรอกลับบ้านและขอความช่วยเหลือเนื่องจากถูกหลอกมายังเขมนซึ่งไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับยังมีเวียดนามอีกนะที่เป็นแหล่งสแกมเมอร์ในกัมพูชาครับก็ได้มีการหนีออกมาจํานวนมากเพื่อที่จะเข้าเวียดนามครับหลังจากไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เฉินชื้อครับลูกน้องหุนเซนเนี่ยมือขวาหุนเซ็นถูกจับได้โดยมันก็จะกลายเป็นการล้อมหุนเซนแบบตายคารังจริงๆเพราะทั้งจีนทั้งอาเซียนเนี่ยอินโดวเวียดรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วกับขมรนะครับที่หลอกลวงคนในชาติเขาและที่สําคัญไปกว่านั้นครับในช่วงที่รบกันเนี่ยหลายชาติเลยที่ผมพูดมาก็เชียร์ไทยแบบเป็นกิจจลักษณะเลยไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียที่บอกว่าให้ทําลายประเทศที่ช่อโกงเนี่ยให้ย่อยยับไปเลยก็ไม่แปลกใจเลยที่ฮุนเซนเนี่ยจะยอมแบบโอ้โหขอเจรจารให้เรานะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงจริงใจหรือไม่จริงใจแต่ที่แน่การส่งสารออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่า เจ็บช้ำพอตัวเลยนะครับแม้ว่าจะเป็นทางการรบตามแนวชายแดนหลายต่อหลายพื้นที่ที่ยึดได้มาเป็น10ปี20ปีสุดท้ายไทยเรากลับมายึดคืนก็จบเห่กันเลยก,ก,ก,กับที่ทำมา10ปี20ปีของฮุนเซนเองบวกกับกระแสสแกมเมอร์เนี่ยที่เราตีแตกไปแล้วทั้งบ่อนคาสิโนเอยฐานสแกมเมอร์ต่างๆมันก็กลายเป็นว่าฮุนเซนอยู่ไม่สุขอยู่ไม่ได้ซึ่งก็มีข่าวลือสะพัดออกมาเช่นเดียวกันนะครับว่าตอนนี้อาจจะป่วยแบบเครียดไมเกรนขึ้นหรือเปล่าก็ยังมีคลิปนะครับว่าฮุนเซนเนี่ยมีการ ืเมออ้ยยดวสงสัยคิดหนักและก็คิดไม่ออกณปัจจุบันตอนนี้คุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ s t r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็คงยังไว้ใจขมไม่ได้เหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะมีการพูดดีจะมีการอยากเปิดด่านก็ตามครับแต่เราก็ห้ามไว้ใจ แล้วก็ห้ามเชื่อใจโดยเด็ดขาดเพราะเขมรทําอะไรก็ได้อย่างวัดแก้วเออปราสาทขอยาวพิหารตอนนี้มันก็ยังตึงกําลังแบบแน่นเหมือนเดิมซึ่งก็ต้องรอเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับว่าปฏิกิริยาความเคลื่อนไหวเนี่ยจะเป็นอย่างไรกับฝั่งของเขมรเองเราก็จับตากันทุกย่างก้าวเลยเพราะเราอยู่จุดสูงขมมากกว่าและก็สังเกตการได้ลึกเข้าไปในกัมพูชามากกว่า คงต้องรออัปเดตติดตามกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย